น้องจะกลับบ้านแล้วนะ
กี่โมงอ่ะ วันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เนาะไบร์ทเดี๋ยว
น้องจะกลับพี่ก็
ไบร์ทครับ เดี๋ยวลูก หนึ่งสองสาม
คืนนี้เอากี่ลูกอะไปเอ้ยดูพี่ตุ๊กก่อน
อุ้ยอย่าพูด
โอ้ยไม่ได้แล้วเหล่ตาไปพอดีเลย
ทีมใหญ่ชนะหมดเลยได้ข่าววันนี้ นี่ถ้าแพ้นะ
ไบร์ทอย่าออกตัวแรงไบร์ทสวนซี่ก็ไม่ใช่น้อย
ถ้าแพ้นะ
มอง
เดวิดมอย
สวยสวยเป่าเยอะ
I suck you
วันทูที่
สมานกันหน่อยนะ
รู้สึกว่าเราจะ
บอร์ดบริหารน่ะ
มาเป่าไหมเดี๋ยวพี่ตุ๊กเป่าให้ทิกถ่ายเปล่า
เยอะเยอะ
ตอนนี้ให้งบมอยไปแล้ว
ให้เท่าไหร่คะห้าบาท
ร้อยล้านปอนด์
เสียไป
ร้อยล้านปอนด์
ให้ขับของมัน
เบาๆน้อย
โอ้มา
เยอะเดี๋ยว
ว่าไหนเป็นของตัวเอง ในเนี้ยมีตังค์อยู่
มันก็เหมือนกันนี่
เจ็ดหมื่นห้าเออ
อยากเอาอันไหนก็หยิบอันนึง
ขวาร้ายซ้ายดี
ไป
เด็กหญิงวิสา
ไม่ใช่กล้องถ่ายรูปเหรอ
แค่นั้นแหละ
ออมสิน
ไม่ใช่กล้องถ่ายรูปเหรอ
ต้องถ่ายรูป
ถ่ายที่ไหนเรา
นี่ไงกดทำไมอ่ะ
มันเป็นเหมือนทำเป็นกล้องแต่เป็นกระปุกออมสิน
อ๋อกดเปิดเว้ย
เอาเหมือนโทรศัพท์เลยอ่ะ
กดเปิดใช่ไหมกดเปิดใช่ไหม
หยอดได้ห้าสิบบาทแล้วก็ไว้เด็กหญิงด้วย
เปิดเปิดได้ไหมเหรอไว้ตั้งโชว์เฉยๆพอ
หยอดตังค์ห้ามเอาออก
เขาบอกให้หยอดอะไรห้าบาทพอพอแล้ว
เป็นขวัญอย่าเอาออก
ขวัญถุง
โอ๊ยไม่ได้แล้วลมมันพัด
เปิดปุ๊บ
ลมมันพัดไป
เอาใหม่เอามาหยอดใหม่ก่อน
มันแกะยังไงวะเนี่ย
จริงจังไว้ไหมลูกเนก็พยายามสูง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เขาให้ใส่เขาไม่ได้ให้แกะ
เอาอันนี้ไปเป่าเล่นด้วย เอาอันนี้ไปเป่าเล่นด้วย ให้น้องไปเลยนะ
เออ
เออ
เอามาจากในรถน้อง
เอาเหรอ
แล้วของแนทเอาอันนึง
เอาเอาไปเป่าเล่น ไปเป่าแข่งกัน
หยอดอีกไหม
เอามาหน่อย
แกแข็งเลย
ไอ้ยะไอ้ยะ
เป่าสูงสูงๆดิ
มันมันติดได้
โอ้โอ้
หยอดอีกไหมหยอดอีกไหมมีอีก
ว่าแล้วก็
หยอดอีกไหม เอาให้ครบเจ็ดบาทไหม
จำได้เลยเล่นแล้วมันจะชอบเหนียวมือ ปะ
ไป
ปืนเอากลับบ้านเปล่า
อะไรนะ
ปืนเอากลับบ้าน เออว่ะปืนไปไหน
เอาไปเป่าแข่งใส่กัน
ไว้เนี่ยไม่หายหรอก
ไว้นี่ไม่หายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ
ที่มีสีส้มเหรอ
ก็หนูชอบสีฟ้าไม่ใช่หรอ ก็เลยเอาสีฟ้ามาให้หนู
เพราะอะไรรู้ไหมพี่เก๋
เมื่อตอนกลางวันหนูเห็นใครถือสีส้ม มีโพดพี่อาศีถือ
อะไร
ฟ้าตังคู่ยังไม่มีอะไรเพิ่ม
แต่จิ้งจกที่สีส้ม
มีแต่จิ้งจกแล้วว่าสีส้ม
ไม่หนูเห็น
อะไรสีส้ม
นี่
ไม่มีใช่เดียวเชื่อไม่มี
คนซื้อบอก
เห็น
ออกมาแล้ว
อันนี้คืออะไร
เนทไงใช้ ห้า เอส เนทอันนี้คืออะไรลูก
เออนี่โตแล้วสวย
เนทอันนี้คืออะไรใช้ ห้า เอส อ่ะ
คือแอปพลิเคชัน
อ่ะแอปพลิเคชัน
ไปแล้ว
เคสเดิม
ใช้
อ๋อใช้เคสเดิมได้
จะวัดดูว่าน้องรู้ไหม
พี่โบ ไปช่วยหน่อยเร็ว
ขอหน่อยดิขอช่วย
โอ้ยไม่มีเลน
โดนจับตาดีๆ
เดี๋ยวเข้าตา
ใช้แว่นไม่มีเลน
เอาไม่มีเลน
แหม
แหมเฮ้ย
ไม่เอาไม่ใช่ดู
อ๋อใช้เคสเดิมเหรอ
มันใช้ด้วยกันได้
ใช้เคสอันเดิม
ได้ดิ
เท่ากันเท่ากัน
มีแค่เปลี่ยนตรงไอ้ปุ่ม
ไม่ไม่แล้วเป็นโรงเรียนแบบนิดหน่อย
เลนแฟ
สองชั้นสองชั้น
แต่ชอบปุ่มอย่างเงี้ยสวยดี
เออสีทองใช่ไหม
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เนทเนทหันมาทางนี้ด้วยถ่ายด้วยไอ้อย่างเงี้ย
อ่ะกินไหมเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง
เอ้ยถ่ายนี้ด้วย
มันเหมือนอะไรวะ
สบู่
ไปเป่าด้วยดิลูกเป่าแบบเนี้ยมันจะได้มาดิ
มันเป็นน้ำสบู่
ของตัวเองดิ
นี่เป่าได้ฟองเยอะมากเลยอ่ะ
เอาถ่ายทันไหมพี่น้อย
มันมีสองรูนะ
เออเอาถ่ายตอนเป่าดิ
เอาเนี้ยเอาเลย
เออหนึ่งสอง
ไม่ได้นี่วะ
สาม
เป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
เขย่าเขย่า
สองสาม
เออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวเลย
อ๋อน้อยค่อยมาค่อยเอาออก
ใบได้น้อยอ่ะ
เอ้า
ทำหน้าสวยๆด้วยรูปออกมา
ใบได้น้อยเนอะ ไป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 
มาดึกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวขับไปก็เป่าไปพรุ่งนี้ขอให้พักผ่อนอย่าง
ไปเป่าตอนเจอด่านตรวจดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
ตำรวจตำรวจบอกเขาเป่าเลยเป่าไป